อืม วันนี้น่าเบื่อจังเลย อืม น่าเบื่อจังเลยนะอืม ฮะ นั่นอะไรนั่นใครน่ะ อืม ผมชื่อ จำครับ อยู่มปลายครับ อืม แล้วคุณชื่ออะไรเหรอครับ เอ๊ะ น้องเหรอครับ อืม หนูชื่อ ด้าค่ะ เป็น อยู่มัธยมที่หนึ่ง มัธยมต้นค่ะ อืม
ไปจ้ะ อืมจ้ะ
ค่ะ งั้นพี่ขอเป็นแฟนน้องได้ไหมคะ อืม ได้ค่ะ ทำไมพี่ถึงถามแบบนี้ล่ะคะ ก็พี่ชอบหนู